อ่ะ Forza Horizon สี่ ครับร้อยกว่าเฟรมฮะตอนนี้ปรับสุดที่ Extreme คะกับ Ultra คือสุดทุกอย่างที่ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ดูภาพที่จอนี้ฮะ โคตรลื่นนะครับ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็จริงครับ จอตัวนี้เป็น เอ โอ ซี ครับ แต่ลื่นจัดนะฮะ บอกเลยครับ อ่ะโอเค จอยังไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ รายละเอียดจอเดี๋ยวผมมาพูดถึงสเปคเครื่องเครื่องนี้กันก่อน ว่าเครื่องนี้ได้สเปคอะไรครับ เครื่องนี้จบไป สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรมเป็น Viper Gaming สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย ครับ ก็คือใส่ แปด จิก สอง ตัวนั่นเอง เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก มาพร้อมกับการ์ดจอครับ อาร์ ที เอ็กซ์ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super จาก Galax ฮะสวยจัดสภาพนี่คือมือหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ power supply ครับ เป็น Aerocool หกร้อย วัตต์นะครับผมจบตามนี้ใส่อยู่กับเคส Tsunami จี สิบเก้า นั่นเอง พัดลมบน สาม พัดลมในเครื่อง สาม ตัว แล้วก็ด้านหน้าเป็นโลโก้คล้ายๆหน้าอกของ Iron Man นะครับ เป็นชุดนาโนนะครับผมสามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค จบเรียบร้อยที่เครื่องนี้ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ทุกอย่างใหม่หมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ หนึ่ง ปี แล้วก็การ์ดจอตัวนี้ประกันศูนย์น่าจะเหลือราวๆ หนึ่งจุดห้า ปี ดังนั้นแล้วสบายใจได้เลยครับ การ์ดจอมือ สอง แล้วก็มีประกันให้ลูกค้านั่นเองนะครับผมอ่ะจบตามนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าทำการสั่งพร้อมจอ เอ็ม เอส ไอ โค้งนะครับ เอ็ม เอส ไอ ก็คือตัวนั้นนะครับที่กำลังเด็กกำลัง test อยู่นะครับ เป็นจอโค้ง ยี่สิบสี่ นิ้วครับ Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์จาก เอ็ม เอส ไอ ครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ สวยงามนะครับผม อ่ะ ก็จะจบ ถ้ารวมจอ เอ็ม เอส ไอ ตัวนั้นนะนะ มันจะจบอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาเครื่องรวมจอของแถมเหมือนเดิมครับ เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนั้นเลยนะครับผม จบเรียบร้อยที่เครื่องนี้ครับ บอกเลยครับว่าใครที่งบประมาณสัก อ่า สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน เฉพาะเครื่องเนี่ย ไม่รวมจอเนี่ย ก็แนะนำเครื่องนี้ได้ เคสปรับเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไปใส่แมคคาได้แต่ต้องเพิ่มตังค์ เปลี่ยนไปใส่ตู้ปลาได้แต่ต้องเพิ่มตังค์ แต่ถ้าเปลี่ยนไปใส่พวก อ่า เคสทรงปกติ ทรงสี่เหลี่ยมธรรมดาทั่วๆไปก็ไม่ต้องเพิ่มตังค์ มีให้เลือกประมาณเกือบๆยี่สิบแปดนะครับผม Forza Horizon อย่างลื่นนะครับ แบบ โอ้โห เล่นเพลินๆนะครับผม ร้อยกว่าเฟรมมา เดี๋ยวให้ดู setting ก่อนจะจากกันไป เดี๋ยวหาผมโกหกนะครับ เอากดผิดนะครับ มาวิดีโอครับ นี่ครับ Advanced Quality เห็นไหมฮะ ปรับเป็น Ultra ค่า Extreme ก็คือสุดทุกอย่างแล้ว ลูกศรตรงนี้ไม่มีให้ไปต่อแล้ว เพราะว่ามันสุดแล้วนะครับ ถ้าเลื่อนตรงนี้ก็คือแต่จะถอยกลับไปก็คือปรับให้ภาพมันกากลงนะครับ แต่นี่คือสุดแล้วครับ Ultra ค่า Extreme นะครับผม อ่ะดู frame rate กันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกันไปเห็นไหมฮะร้อยเฟรมยืนพื้นครับผม สบายฮะ เพราะมันคือ สองศูนย์หกศูนย์ Super เป็นตัวแปดจิกครับ บอกเลยครับ แรงน้องๆ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิกนิดเดียวครับ อ่ะ จบเรียบร้อยที่เครื่องนี้ ใครที่งบประมาณนี้ก็ฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน จากร้าน BOSS PC พร้อมบิดทุกกรณีครับ